เออไหลไปดอกนี้สามร้อยยี่สิบเข้า free game bet สิบนะคะทุนเจ็ดสิบห้าตอนนี้บวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้ว เกิดประเทศแมวและสัญชาติแมวแคทลี่รักแมวเหมียวที่สุดในโลกเลยวันนี้ คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอกับแคทลี่อีกแล้วเหมือนเดิมนะคะทุกคนแคทเล่นอยู่เว็บเดียวนะคะก็คือเว็บเมสซี่บูนะเว็บนี้เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำนะคะที่สำคัญเลยคือไม่ต้องทำ turn นะคะทุกคนนะใครอยากจะลองเล่นเว็บเมสซี่บูก็ สมัครตามแคทมาได้เลยนะคะเจ็บคอนิดนึงทุกคน เจ็บคอนิดนึงนะคะมาเออก่อนที่แคทจะทำ YouTube อะทุกคนแคทไลฟ์สดสล็อตใน TikTok มาก่อนนะคะดังนั้นใครอยากจะเล่นตามแคทลี่สามารถดูเกมแตกในกลุ่มเป็นแนวทางได้เลยเออแคทมี เอฟ ซี ประจำติดตัวแคทนะคะแล้วแต่ละคนคือน่ารักมากแต่เกมไหนมาเขาจะส่งลงบอกในกลุ่มกันตลอดนะคะนี่ทุกคนสามารถเข้ากลุ่มแคทลี่เพื่อดูตามเป็นแนวทางกันได้เลยนะคะเออเออค่ะเข้ากลุ่มไม่มีนะคะทุกคนเข้ากลุ่มฟรีดูรีวิวในกลุ่มก่อนให้รู้สึกมั่นใจแล้วรู้สึกมั่นใจทุกคนค่อยเติมเครดิตเล่นก็ได้นะคะบางวันก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีในกลุ่มนะคะนุกนานนุกนานอยู่กันแบบชิลๆนะคะทุกคนนะเดี๋ยวค่ะจะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะทุกคนก็สามารถตามกันมาได้เลยนะโอเคไหมวันนี้นะคะมีทุนเจ็ดสิบห้าบาทแคทลี่ก็จะซื้อแมวเจ็ดสิบห้าบาท ทุกอย่างมันต้องวัดใจนะคะทุกคนถ้าเราไม่วัดใจ เราก็จะได้ไปนอนวัดนะคะหรือจะเอาแมวผีไปปล่อยวัดนะคะ ลุยเลยนะคะเราไม่มีโอกาสได้ไหลนอกเพราะว่าเติมมาเจ็ดสิบห้าบาทถ้วนกะไม่เหลือไม่เผื่อไม่แผ่อะไรทั้งสิ้นนะคะ แคทลี่เชื่อมั่นในตัวลัคกี้เนโกะไป คอนเทนต์แบบนี้ ทำบ่อยไม่ได้นะคะ การที่แคทจะมาทำคอนเทนต์แบบนี้คือแคทต้องมั่นใจแล้วว่าเกมมันแตกแน่ ต่อให้มันจะไม่แตกแต่ซื้อเจ็ดสิบห้ามันอาจจะให้แคทยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ่ะโอเคแคทยังมาปั่น bet หนึ่งไหลนอกต่อได้ไง ขอแค่มันไม่ให้แคทศูนย์บาทแค่นั้นแหละ ขอแค่มันไม่ให้แคทแค่ศูนย์บาทนะทุกคนแคทก็จะสบายใจมากๆนะคะ อ่ะเอาแล้วไงเล่นกูแล้ว ไอเหมียวมันเล่นกูแล้วหนึ่งบาทยี่สิบตังค์ อีกสี่หมุนเออคือไหล ไหลมาสามสิบสองบาทค่อยสบายใจหน่อยไม่เก้าบาทสบายใจแล้ว ซื้อ bet หนึ่งเจ็ดสิบห้าตอนนี้ได้มาสี่สิบสองแล้วนะคะทุกคนโอ้โหย ลุ้นทุกดอกไปเลยเฮ้ยลุ้นทุกดอก ก็มาดีครับน้องๆก็มาดีครับกลัวที่ไหนเล่า กลัวที่ไหนเล่า ไหลสาลายต่อเจ็ดสิบแปดกำไรแล้วนะคะตอนนี้ เราได้กำไรแล้วนะคะทุกคน ปังอ่ะ I love พี่เหมียวนะ กำไรสามบาทก็เอาอะตอนนี้ เป็นไง เป็นไงเก้าสิบบาทละ อู้เอแถวสามนั่น โอ้กำไรน้อยแต่กำไรนะ ซื้อเจ็ดสิบห้านะคะ ได้มาเก้าสิบบาท เอออยากลอง bet สองอ่ะสามสิบหมุนได้ไหม สามสิบหมุนให้แคทลี่หน่อยได้ไหม แคทลี่เชื่อมั่นในตัวแมว ถ้า bet หนึ่งไหลนอกไม่ดีเดี๋ยวแคทลี่เดินหน้า bet สองต่อเลย ไม่ bet คี่ก็ bet คู่อ่ะมันก็ต้องมา bet ใด bet หนึ่งปะ ใครมันจะไปดวงซวยขนาดนั้นวะ ถึงกับไม่ไหลนอกทั้ง bet หนึ่งทั้ง bet สองมันไม่ใช่ เชื่อใจแคทลี่เถอะ นี่ไงเจ็ดสิบสอง แมวช่องสองเนอะโอ้แมวไม่ได้นะทุกคน ตาลายหน่อย นึกว่ามีแมวเนี่ยแมวตัวคูณอยู่ อ้าว bet สองไหลนอกได้มาแปดสิบห้าบาทนะคะ อุ้ยเป็นไงล่ะทุนเจ็ดสิบห้าตอนนี้บวกมันร้อยหกสิบสองบาทละ ที่บวกมาบวกมาจากการไหลนอกนะคะ ซื้อเมื่อกี้เรากำไรมากระจ๋องหลองหนึ่ง ซื้อเมื่อกี้กำไรเรามีกระจ๋องเดียวเองทุกคน ซื้อเจ็ดสิบห้าได้มาเก้าสิบก็ประมาณสิบห้าบาท เฮ้ยกำไรสิบห้าบาทก็มีค่านะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่วนะคะ เอออย่าเพิ่ง unfollow แคทลี่ละกันนะ อย่าเสวนากับคนชั่วแคทลี่ พูดอะไรเรามักจะเข้าตัวเองนะเออคนอะไรว่าตัวเองเป็นคนชั่วก็ได้นะอุ้ยอุ้ยไหลโคตรดีแต่ไม่มีตัวคูณนะ เสียดายนะเนี่ยเมื่อกี้ไหลดีนะ แคทอยากซื้อ bet สองอ่ะ ไม่มีตังอ่ะ ไม่มีตังซื้ออ่ะ ไปกันต่ออีกสามสิบหมุนนะคะแคทเชื่อมั่น แคทเชื่อมั่นในตัวของ ในตัวของลัคกี้เนโกะนะคะ ว่ามันมาแน่ เนี่ยมันมาเรื่อยๆ มันมาเรื่อยๆ ซื้อไหม ซื้อเลยไหม ซื้อเลย ถ้าซื้อบอกซื้อซื้อ ภาษาเหนืออะไรนะ อู้กำเมือง มีใครเป็นคนเหนือกับเจ้า ไป เดี๋ยวน้องแคทขอซื้อ bet สองร้อยห้าสิบบาทไปเลยนะคะแคทลี่เป็นคนเหนือนะทุกคน แต่พูดเหนือไม่ได้ พูดได้แต่มัน แต่มันไม่ได้พูดได้ทุกคำแล้วมันก็ไม่ได้พูดลื่นเนี่ย ทุกคนนึกภาพออกไหม น้องเป็นคนเหนือแต่น้องอู้กำเมืองมาได้เนอะ ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย โอ้ยจิบน้ำหน่อย โอ้ ดูทรงแล้วก็เหี้ยเหมือนเดิมนะคะพี่แมวซื้อ bet สอง อะไรอ่ะมันกะจะไม่อะไรให้สักอย่างเลยเหรอ ชีวิตนี้คือ คือคือยังไง คือกะจะไม่ให้กันเลยว่างั้น ใจร้ายชิปเป๋ง ถ้าไม่ได้เดี๋ยวแคทจะลองกดมือแล้ว กดมือ bet สิบไปเลยร้อยหกสิบ ไม่เอาละ bet หนึ่ง bet สองอะโมโห หมดก็หมดจบ หมดก็หมดให้มันจบที่คลิปนี้นะคะ มีวายไหลอ้าวไหลเคสองตัวว่าไงนะน้ำตาจะไหล ไอเราก็นึกว่าไหลอลังการไหลเคสองตัว ก็ยังดีกว่าไม่ไหลหรอกว่า เคอุ้ยเฮ้ยซื้อร้อยห้าสิบไม้นี้ได้นะคะทุกคน ซื้อร้อยห้าสิบได้มาสองร้อยบาทกำไรห้าสิบถือว่าไม่แย่ ถือว่าไม่แย่นะคะถือว่าไม่แย่มา เดี๋ยวไปกดมือ bet สิบเลย มาโหแล้ว มาโหแล้วไม่มาเหรอมีสามร้อยไม่มาเหรอ จะมาไม่มาจะมาไม่มา จะมาไม่มาอีเหมียว อย่าให้ต้องโมโหนะ อ้าว เฮ้ย scatter ทุกคน อาปาตะเยอาปาเตเทเทนาอาปาตะยะโอ้ย บทนี้ยังขังอยู่เสมอไปนะพุทธคุณใหญ่ยิ่งมาก เชเค bet สิบเข้า free game โอ้ โชคชะตาฟ้าลิขิตมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว มันมาแล้วทุนเจ็ดสิบห้าตอนนี้ได้มาสี่ร้อยสามสิบสองบาทแล้วลัคกี้เนโกะน่ารักเวอร์ I love แมว I love แมวขอย้ายไปอยู่สัญชาติแมวเลยได้ปะสัญชาติไทยไม่เอาแล้ว ขอเปลี่ยนในในบัตรประชาชนเลยว่าแคทลี่สัญชาติแมว สัญชาติแมวและเกิดที่ประเทศแมวนะคะทุกคน หูสามร้อยยี่สิบหกบาทโคตรสวยเลย เดี๋ยวเก็บคูณไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปท้ายพายุเต็มคาราเบลโบ๊ะเลย แคทเคยได้แซลมอนแบบเต็มแผงอะทุกคน เออไหลไปดอกนี้สามร้อยยี่สิบเข้า free game bet สิบนะทุนเจ็ดสิบห้าตอนนี้บวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วเกิดประเทศแมวและสัญชาติแมวแคทลี่รักแมวเหมียวที่สุดในโลกเลยวันนี้ โคตร love I love you มวบมวบมาก เนี่ยถ้าวายคู่วายคู่วายเอองือเคแถวสามเคเออ ดับฝันเวอร์ ดับฝันเวอร์ เออเข้าฟรี bet สิบเออหนึ่งพัน โอเคถือว่าไม่แย่นะถือว่าไม่แย่นะอาจจะเสียวไส้นิดนึงแล้วก็ลุ้นๆดวงเอานะคะทุกคนใครอยากจะตามเว็บเมจิบูก็ตามได้เลยนะคะไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องตามเทิร์นนะคะทุกคนแล้วเจอกันดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ